ช่วงศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพเพศชาย
ความดันโลหิตสูงนับเป็นอีกหนึ่งสัญญาณของโรคภัยที่มักจะมากล้ำกลายเมื่อเรามีอายุมากขึ้นด้วยครับ และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ความดันเลือดที่สูงผิดปกติไปจากเดิม จะมีผลโดยตรงทำให้เกิดภาวะ E D หรืออาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้เช่นกันครับ
โรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเรื้อรังเนี่ยนะครับจะมีผลทำให้หลอดเลือดเนี่ยมันจะต้องรับรับความดันเลือดที่แรงขึ้นแรงขึ้นกลไกต่อมาก็คือว่าผนังหลอดเลือดแดงเนี่ยมันจะหนาตัวมากขึ้นหนาตัวมากขึ้น นะพอหนาตัวมากขึ้นแล้วเนี่ยจะทำให้การขยายตัวเนี่ยมันมันสู้เก่าสู้ของเดิมไม่ได้ครับ ถ้าเป็นที่บริเวณอื่นก็ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเป็นที่ลูกน้องเป็นที่นกเขาเนี่ย ออพอเลือดมันขยายตัวไม่ดีมันก็จะไปมีผลทำให้การแข็งตัวสู้สู้สมัยก่อนตอนที่ความดันปกติไม่ได้ครับเพราะผนังหลอดเลือดแดงมันหนาตัวมากขึ้นนกเขาเป็นตัวชี้วัดอันหนึ่งเรื่องของสุขภาพทางกายนะฮะว่าเอ่อเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตก็ดีเรื่องของระบบประสาทก็ดีฮอร์โมนเพศก็ยังดีระบบกล้ามเนื้อก็ยังดีเพราะสี่ตัวนี้คือปัจจัยทั้งหมดที่มีผลต่อเรื่องการแข็งตัวขององคชาตแต่ถ้ามีปัญหาเรื่องนกเขาไม่ขันเนี่ยมันสะท้อนกลับไปถึงภาวะอะไรบางอย่างในสี่สาเหตุนี้เช่นฮอร์โมนเพศลดลงพลังงานของชีวิตเชื้อเพลิงของชีวิตก็น้อยลงเรื่องของเส้นประสาทมีปัญหานะครับระบบไหลเวียนโลหิตนะฮะโรคความดันโรคหัวใจแล้วก็เบาหวานอันนี้ก็จะมีผลนะระบบกล้ามเนื้อเซลล์ต่างๆที่บริเวณองคชาตนะครับก็ มีผลได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็บ่งบอกที่เป็นตัวบ่งบอกที่สำคัญมาก
ทั้งความอ้วนและอายุที่มากขึ้น ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่นำโรคความดันโลหิตสูงมาสู่เราได้เหมือนกันนะครับ แนวทางการฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ จึงต้องหมั่นออกกำลังกาย รวมไปถึงการรับประทานอาหารเสริมที่มีประโยชน์ควบคู่กันไป ก็นับเป็นอีกแนวทางการรักษาหนึ่งที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ